มอเตอร์สปอร์ตส่งเข้าประกวดครับ รอสตาร์ทอยู่ครับ UTV ก็จะวิ่งลายเดียวกับปีกนกเมื่อสักครู่นะครับลายเดียวกับปิกอัพเมื่อสักครู่นี้แหละ พีทครับไม่ไปไหนครับพีทครับ มาช่วยกันทำมาหากินหน่อยครับ
ไม่เท่าไหร่ครับพี่บาสไปไหนครับ
เออนั่นน่ะสิเผลอแป๊บเดียวไปไหนครับ
เฮ้ย106นี่ใครโอปอเปล่า
มามนตการใช่ครับโอปอครับมนตการแข็งแรงครับธีรพงษ์พิมพาวัฒน์ครับ
ใช่ ปุ๊อ่ะใช่ พี่อ่อนปะ
ใช่ครับธีรพงษ์พิมพาวัฒน์ครับในชี้ไม้ชี้มือใหญ่แล้วครับ
คันนี้ผม FC เลยนะ
โบกไม้โบกมือใหญ่เลยครับ
FC เนเลยนะ
KFC ใช่ไหมครับไก่ทอด <laughs> มาแล้วครับโบกไม้โบกมือให้ผู้ชมเลยครับ
น้องโอปอนี่ไม่น่ามาแข่ง ออฟโรดแล้วนะแต่ว่าใจรักเมื่อกี้ไปสัมภาษณ์มาแล้ว
ใครขับครับผมมองแปลกๆครับทำไมน้องโอปอตัวใหญ่อย่างไรครับ
พี่อ่อน
นั่นน่ะมันพวงมาลัยซ้ายน้องโอปอไม่ตัวขนาดนี้ครับผมว่าธีรพงษ์พิมพาวัฒน์ครับ มือสาวๆไม่มือใหญ่อย่างนี้ครับแขนเบ้อเร่อเลยครับ นี่ระดับแชมป์โลกครับเจ็ตสกีครับ
ใช่พี่อ่อนคือเป็นคนที่เก่งมากแข่ง
โอ้หลากหลายชนิดมากครับออฟโรด
ได้
cross country เจ็ตสกีเจ็ตสกีระดับแชมป์โลกครับ
ถ้า
ธีรพงษ์พิมพาวัฒน์ครับ
เจตสกีนี่คือตัวตึงเลยนะ
ใช่ครับ รอเวลาสตาร์ทของตัวเองครับ
แชมป์โลกไปอเมริกาไปอะไรเงี้ยต้องพี่อ่อนเท่านั้น
ใช่ครับ รอเวลาของตัวเองครับ106ครับ
มองตรงนะพี่อ่อนนะแต่ผมเชียร์เนนะ
อ้าว
เชียร์ครับเชียร์คันนี้ครับ
แมนไปไหนวะเอาแมนมาจัมโดนหน่อยดิ
โอ้นี่
เอาผมอยากได้โดน
อันนี้ฝีไม้ลายมือของการขับสไตล์คอร์สนะครับของพี่อ่อนนะครับสุดเซียนนะครับ
ผมอยากได้โดน ที่เอาโดนเข้าในนี้ได้ไหม
มีแต่ที่
นี่ ผิวเลย
โดรนอ่ะจะต้องมาเสียบสายกับรถโมบาย
ใช่ใช่ให้แมนมาหน่อยครับ แมนอยู่ไหน
ไปแล้วครับ
ต้องมาหาที่โอบีอะ เห็นเขาคุยกันอยู่แต่ไม่รู้มาหากันหรือยัง
นี่ลุ้นยืนชิดขอบสนามนะครับพีทสุพรรณครับเชียร์พี่อ๋อนครับพี่อ๋อนเชียร์พี่อ๋อนสุดใจนะครับพี่อ๋อน
ไม่ เชียร์โอปอครับเชียร์โอปอครับ
ว่าโถเอ้ยเราก็เห็นยืนลุ้น
ใจครับ
นึกว่าเชียร์ FC พี่อ๋อนครับธีรพงษ์พิมพาวัฒน์ครับเชียร์สุดใจเลยครับ
ไปครับ
ขับยังไงก็ได้ชนะไม่ชนะไม่รู้ครับอย่าให้น้องโอปอเป็นอะไรครับพีทบอกไว้
โอ้โหพี่บ่าวครับใจเย็น
แข่งครับไม่ใช่ซื้อกับข้าวครับแหมนี่ก็เชียร์ใจเย็นเหลือเกิน ไปครับธีรพงษ์พิมพาวัฒน์ครับนี่ครับ หลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นออฟโรด cross country เจ็ตสกีครับเอาหมดครับคนนี้ครับ
พี่คนนี้เก่งมากครับขับอะไรก็ได้แชมป์
นี่แหละครับไปแล้วครับธีรพงษ์พิมพาวัฒน์ม้วนซ้ายผ่านหน้า grandstand นะครับไก่ชิดคุณผู้ชมนั่นแหละครับระดับแชมป์โลกเจ็ตสกีครับ มีมุมกล้องแบบโดรนไหมครับมือบินโดรนเราอยู่ไหนครับ
โอ้
เอาอยู่ข้างหลังนี่เองมีโดรนจำโอบีได้ไหมครับ
หนูต้องเดินไปเอาไม่
อยู่ไหน
พอเดินไปด้วยกัน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไม่
โอ้
ตอนเนี้ยเราจะจอยอย่างเดียวเลย
ย น้องโอปอ
โอ้บอก
แม่แน่นอนจริงๆครับ FC ธีรพงษ์พิมพาวัฒน์ครับแต่ขับยังไงก็ได้ครับอย่าให้น้องโอปอเป็นอะไรพีทบอกครับ
กระแทกเอาข้างที่อ่อนลง
อ๋อถ้าล้มยังไงให้เอาซ้ายลง แม่แน่นอนเป็นห่วงจริงครับเป็นห่วง FC จริงๆครับ โอ้โหครับปลิวไปแล้วครับปลิวไปท้ายสนามครับสตาร์ทเวลานี้ครับ101ครับ
ออกมาอีกหนึ่งคันแล้ว นี่
น้อง BM รถมือ2 TJM MX1 4WD อีสาน UTV ครับกรกฎลักพันครับโกโก้ศักดิ์สยามบางแก้วครับ
พี่สังเกตไหมถ้าเป็น UTV นี่พิวเลยนะ
ปลิวจริงครับปลิวจริงแต่ด้านหน้าเรานี่แหละครับพีชจุดสลบ UTV อยู่ตรงนี้ครับโค้งซ้ายด้านหน้าเราแล้วมีแบงค์อยู่ซ้ายเนี่ยครับหน้า control นี่แหละครับตรงนี้แหละครับ ตรงนี้แหละครับนี่ครับตรงนี้ครับตรงนี้เลยครับถ้ากวาดแรงๆแล้วตรงนี้นะครับจุดสลบของ UTV ครับตรงนี้เลยครับถ้าล้อขวาจิกแล้วก็ แอบนอนได้เลยครับผลครับ
ง่วงเลย
ผลครับพี่อ่อนครับธีรพงษ์พิมพาวัฒน์มาแล้วครับพาน้องโอปอมา finish ได้แล้วครับ เรียบร้อยครับโอ้โหพีชสุพรรณนี่โดดกรี๊ดสุดตัวเลยครับ ไปแล้วครับ กรกฎลักพันครับอยู่ในสนามครับนี่เร็วครับนี่ตัวเร็วของรุ่นนี้เลยครับ
โอ้ยจี๊ดมากจี๊ดมาก
ทำเวลาจีนมากครับอยู่หัวหัวเลยครับแล้วที่สำคัญครับ แบก2รุ่นครับแบก P1.1 ด้วยครับแบกโอเพ่นด้วยครับฝีมือไม่ธรรมดาครับ ทำเวลามาหัวหัวตลอดครับโอ้โหปลิวครับปลิวจังหวะนี้ครับ เปิดมาตรงนี้ครับเปิดซ้ายมาตรงนี้ครับเข้าระนาดนี่ครับดูระนาดครับไม่มีเลยครับระนาดอยู่คืออะไรอยู่ตรงไหนครับไม่รู้จักครับ ลูดยาวเลยครับ ขวากลับมาอีกทีครับเข้าเนินบินครับปลิวแน่นอนครับไม่ต้องคิดครับปลิวแน่นอนครับนี่ลงไม่มีเสียอาการเลยครับ ซ้ายออกครับซ้ายออกเชื่อมเข้าสู่ ช่วงที่2ของการแข่งขันครับยาวออกไปครับ105ก็รออยู่ครับอาทิชารุ่งเรืองครับ อุบลมอเตอร์สปอร์ตเหมือนกันครับสตาร์ทออกมาแล้วครับ มาน้องมะนาวมาช่วยกันหน่อยครับ
ค่ะ
น้องมะนาวมาให้ชุ่มคอหน่อยครับคอแห้งหมดแล้วครับ หมดครับตั้งแต่เช้าครับ
มาแล้วค่ะเห็นว่าตรงโค้งด้านหน้าเราเป็นโค้งปรับเซียนของ
นี่ครับจุดสลบของ UTV เลยครับน้องมะนาวมาให้ชุ่มคอชุ่มใจเลยครับ มาช่วยกันหน่อยครับ
มากับน้ำส้มหวานๆ
ตรงนี้แหละครับน้องครับตรงนี้นะครับถ้าผิดเหลี่ยมผิดลายครับ
ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ นอนไหมนอนไหม
ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถ้าผิดลายนอนครับ ยังครับ
ยังไม่ง่วงไปว่าคันนี้ยังไม่ง่วงนะคะ
แต่ถ้านอนตรงนี้รับประกันครับคนขับปลอดภัยครับมันเอาซ้ายลงครับ คนขับปลอดภัยแน่นอนครับตรงนี้ครับ
เน้น
มาแล้วครับ ด้านท้ายสนามไฟอิงฟินิชไปเรียบร้อยครับ
ถ้าเป็น UTV คันเล็กๆนี่พลิ้วไปพลิ้ว
ใช่ครับ
ไวมากเลย
ทางอย่างเงี้ยทางของ UTV เลยครับแต่ไม่ชอบตรงที่ผมบอกนี่ครับตรงเลี้ยวแคบๆแล้วก่อนกวาดแล้วมีที่บล็อกล้อนี่แหละครับกับเคครับเคตัวใหญ่ๆที่เป็นเควินตัวใหญ่ๆดูชีวีไม่ชอบครับแต่เอสนี่ไม่มีครับ
แต่ถ้าเกิดว่านักแข่งของเรานี่คือฝีไม้ลายมือดีก็
พันกับอะไรครับลิ้นมีอยู่อันเดียวเนี่ย
นี่ลิ้น
พันกับอะไร
พันกับตัวเอง พันลิ้นพันกับตัวเองค่ะ
นานนะครับ105ยังไปได้ดีอยู่ครับเนี่ยบอกอย่างที่น้องบอกครับถ้าลายอย่างเงี้ยพลิ้วแน่นอนครับอาทิชาลุ่งเรืองครับ CFMOTO Z 1000R ครับ ขุมกำลัง 1,000 ซีซีเท่ากับบิ๊กไบค์คันหนึ่งเลยครับ
1,000 ซีซีเท่าบิ๊กไบค์หนึ่งคันเท่ามอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์หนึ่งคันเลย
ใช่ครับเครื่องตัวคล้ายๆตัวเดียวกันเลยครับ ความแรงของรถพวกนี้ไม่ต้องพูดถึงครับน้ำหนักแค่600-700 โล นี่ครับเห็นไหมครับระนาดที่บอกครับระนาดคือเครื่องดนตรีไทยชนิดหนึ่งครับ
มีเหมือนไม่มีนะสำหรับ
ไม่มีเลยครับรูดได้หมดเลยครับ ดึงขวากลับมาปลิวครับเนสั่งแล้วครับปลิวครับโอ้โหเอาปลอดภัยครับเอาเนียนหยอดครับซ้ายครับเนชี้แล้วครับซ้าย103สตาร์ทออกไปอีกหนึ่งลำครับอุบลมอเตอร์สปอร์ตทั้งทีมครับณัฐวุฒิโสบุญกับวีรวุฒิสมดีครับ ไปแล้วครับไล่หลังไปแล้วครับ ตอนนี้เป็นเกมการแข่งขันของกลุ่ม UTV ทางอีสานครับ ขอบคุณทางอุบลมอเตอร์สปอร์ตครับที่ส่งรถทั้งกลุ่มเข้ามาครับเข้ามาร่วมทำการแข่งขันในการใหญ่ของเราครับ TWC Off-Road X 2023 สนาม1ครับถ้ายังสนใจตามกันต่อในสนาม2 3 และ 4 ครับเก็บคะแนนสะสมชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี เดี๋ยวมารอดูกันครับว่าใครจะได้แชมป์ประเทศไทยแต่สนามนี้เอาสนามนี้ก่อนครับว่าใครจะได้แชมป์ประจำสนามครับ
แต่เรามาดูกันก่อนว่าสนามนี้ใครจะเป็นคนคว้าแชมป์ไปนะคะ
เอาละครับ ผมก็พยายามจะปรับเสียงให้เหมือนน้องมะนาวให้มันเข้ากับน้องมะนาวเนี่ย
เดี๋ยวหนูจะปรับเสียงไปหาพี่แล้ว
มันจะตื่นเต้นไหมครับคุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งหลับกันไปก่อนนะครับ
หนูต้อง ปรับเสียงตัวเองให้ทันพี่แล้วแหละเพราะว่า ตอนนี้พี่ชมรู้สึกว่าจะชินคุ้นชินกับเสียงของพี่แล้วนะ
แหมมันรู้กับเสียงยังขนาดนี้เอวจะขนาดไหนไหมพี่
เอ้ย
นี่มันรู้มั่ง
ดุดัน
ดูดันไม่เกรงใจใคร มันรู้มั่งมาแล้วครับด้านท้ายสนามมาแล้วครับ ขึ้นเนินสุดท้ายครับ ขึ้นครับ เอาอย่างไงครับมีชี้ครับซ้าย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 เอาละครับเนสั่งซ้ายครับ1ครับ2ครับ3ครับไม่มีปัญหาครับ UTV ตัวเล็กๆครับ
เลยนะ
สบายครับพลิ้วเลยครับมาแล้วครับ
กว่าเอวอีกนะแบบนี้
ฮะ อย่างนั้นเลยเหรอไปอิงฟินิชแล้วครับเรียบร้อยครับ105ครับ เรียบร้อยครับ103ลูดละนาดครับลูดครับลูดครับลูดครับแม่นิ่มครับไม่รู้สึกเลยครับ
นี่มันไม่จริงๆแล้วนาดเนี่ย
ไม่สะเทือนเลยครับระนาดเป็นเครื่องดนตรีไทยชนิดหนึ่งครับ
อย่างที่คุณพีบอกไว้นะ
ใช่ครับ โอ้โหปลิวออกมาครับเปิดซ้ายออกมาครับเข้าช่วงที่2ของการกันครับ ไปแล้วครับปลิวออกไปแล้วครับโอ้ยเกือบเลยครับแม่เกือบเลยครับยังดีเบรกทันครับเกือบเลย ไปครับชี้ครับนี่มีหน้าที่ชี้ครับ ชี้ซ้ายชี้ขวาครับ แม่อยู่หัวตลอดครับ110ที่รอสตาร์ทในรุ่นของการแข่งครับยังยึดตำแหน่งหัวของกลุ่มไว้ได้ตลอดเลยนะครับเพราะฉะนั้นคะแนนสะสมนำ
ทำเวลาได้ดีตลอดก็เลยได้อยู่หัวแถว
เหตุที่แล้วเกิดขึ้นแล้วครับ5 4 3 2แล้วพรวดครับโดนไป30วิ5 4 3 2 1แล้วรอไฟเขียวครับ ในด้านท้ายครับ
ที่เคยบอกไว้รอบที่แล้วว่า
UTV น้อยครับ
สตาร์ทก่อนไม่ว่าจะวิหรือ2วิก็บวกไปอีก 30
ถูกครับไม่คุ้มครับอาจจะได้ตอนสตาร์ทสัก1วิ2วิแต่โดน30ไม่คุ้มครับ
คุ้มเลย
หักลบกบหนี้แล้วลบ28ลบ29ครับไม่คุ้มครับ
ขอเรียนเชิญนะคะ ค่ะ อันดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญคุณวรพัฒน์ฤทธิ์ศรีนะคะประธานขออภัยค่ะราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สมาคมกีฬานะคะเรียนเชิญมอบรางวัลค่ะ
เริ่มที่อันดับหนึ่งค่ะในรุ่น UTV ค่ะกับรถหมายเลข101นะคะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะคุณกรกฎรักพันธ์และคุณกอโต้ศักดิ์สยามวังแก้วค่ะ
สุดยอด โฉมหน้าแชมป์ในรายการ UTV ค่ะ
ใช่แล้วค่ะทำเวลารวมนะคะทั้ง8 Special Stage ค่ะอยู่ที่ 15 นาที 3 วินาทีค่ะ
โอ้โห
และตามต่อด้วยอันดับที่ 2 เลยนะคะกับในรุ่น UTV ค่ะกับรถหมายเลข106ค่ะ
ค่ะคุณมนทการแข็งแรงและคุณธีรพงษ์พิมพาวัฒน์ค่ะ
ยินดีด้วย
ทำเวลาไปได้นะคะ17 นาที 31 วินาทีค่ะ และอันดับที่ 3 นะคะ อันดับที่ 3 ค่ะกับรถหมายเลข105ค่ะคุณอธิชารุ่งเรืองและคุณนิติกีฬานะคะ ยินดีด้วยค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ลำดับต่อไปจะเป็นการมอบแชมเปญต่อด้วยเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะให้นักแข่งได้ทำการเฉลิมฉลองนะคะกับความสำเร็จในครั้งนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวขอเชิญนะคะคุณวรพัฒน์ค่ะมอบแชมเปญนะคะให้กับนักแข่งของเราค่ะทั้ง3อันดับเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
พี่ๆนักแข่งแรงเหลือเท่าไหร่นะคะ ใส่ไปเท่านั้นค่ะโยกเลย ยังเหลือไหมมีแรงเหลืออยู่ไหม ยินดีด้วยค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆนะคะ
โอ้โห
นี่
แกงกันเองแล้ว
ความสดชื่นความสดชื่นนะคะ ยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยค่ะขอเรียนเชิญคุณวรพัฒน์ที่ศรีค่ะร่วมถ่ายภาพอีกครั้งหนึ่งนะคะชูถ้วยชูขวดแชมเปญกันเลย ยินดีด้วยค่ะอันดับ1 ถึง 3ค่ะในรุ่น UTV ค่ะ ยินดีด้วยนะคะยังไม่หมดนะเรายังเหลืออีกหนึ่งรุ่นด้วยนะคะ
ยังค่ะ ใช่แล้วค่ะในรุ่นสุดท้ายของเรานะคะจะเป็นรุ่นคานแข็งนะคะ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมาชมชมหน้านะคะอันดับ1 ถึง 3ในรุ่นคานแข็งกันในลำดับต่อไปค่ะณโอกาสนี้ค่ะดิฉันขอขอบพระคุณคุณวรพัฒน์ฤทธิ์ศรีค่ะจากทางราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สมาคมกีฬาค่ะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะและยินดีกับนักแข่งทั้ง3อันดับด้วยนะคะ
ยินดีด้วยค่ะ เอาละรายการสุดท้ายของเรานะคะกับรายการคานแข็ง อยากเห็นชมหน้าหรือยังคะพี่ตองคะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตนะคะประกาศเชิญนักแข่งนะคะนำรถเข้ามาจอดด้านหน้าได้เลยค่ะกับอันดับที่1นะคะหมายเลข107ค่ะขอนแก่นออฟโรดนะคะคุณสิริชัยศรีภูลรัตน์นะคะและคุณวัฒนากายราชค่ะ
อันดับหนึ่งรุ่นคานแข็งนะคะ เรียนเชิญด้านหน้าเวทีได้เลยค่ะอันดับที่2กับรถหมายเลข110ค่ะคุณเสกสรรผลดีและคุณประกาศสิทธิ์พรหมดีค่ะ นี่ FC มาเอง FC มาเองเลยนะคะ
ใช่ ค่ะ และอันดับที่ 3 นะคะในรุ่นคานแข็งค่ะกับรถหมายเลข 121 ค่ะ คุณอภิวันชัยเต็งเรืองกิจนะคะ และคุณอนันต์แสนดีค่ะ
อันดับที่3นะคะรถหมายเลข 121 ค่ะเรียนเชิญทั้ง 3 คันนะคะต้องบอกโชว์ตัวด้านหน้าเวทีนิดนึงนี่
ก่อน ใช่ค่ะ
มาแล้วนะคะ รถหมายเลข107ค่ะ